สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ ครูบีก็จะทวนให้นะคะ เรื่อง Zweiteilige Konjunktionen ที่เรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือ sowohl als auch ทั้งและนะคะ ก็คือทั้งสองอย่างเลย เช่น ในห้องน้ำมีทั้งอ่างอาบน้ำและฝักบัวอาบน้ำค่ะ Im Bad gibt es sowohl eine Badewanne als auch eine Dusche ค่ะ ต่อมานะคะ คือคำว่า entweder oder นะคะ ก็คือให้เลือกนะคะ ระหว่างสิ่งนี้หรือสิ่งนี้นะคะ หรือไม่ก็คือแสดงความที่เรายังไม่แน่ใจนะคะ เช่น Wo übernachtest du im Urlaub นะคะ เธอจะไปพักที่ไหนนะคะ ระหว่างที่พักร้อนค่ะ ถ้าเรายังไม่แน่ใจนะคะ เราก็จะบอกว่าถ้าไม่เป็นที่โรงแรมก็คงเป็นบ้านพักเยาวชนนะคะ เราก็จะพูดว่า Ich übernachte entweder im Hotel oder in der Jugendherberge คำเชื่อมประโยคตัวต่อมานะคะ ก็คือ zwar aber นะคะ แม้ว่าแต่ก็นะคะ ยกตัวอย่างเช่น บ้านหลังนี้แม้ว่าจะเล็กนะคะ แต่ก็ราคาถูกดีนะคะ Das Haus ist zwar klein, aber günstig.
หลังคำว่า aber เราจะแต่งเป็นประโยคก็ได้นะคะ จะต้องเป็นประโยค Hauptsatz ซึ่งหมายถึงว่า verb อยู่ตำแหน่งที่สองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Er hat zwar wenig Zeit, aber er treibt jeden Tag Sport. แม้ว่าเขาจะมีเวลาน้อย แต่เขาก็ออกกำลังกายทุกวัน
ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงคำว่า weder noch นะคะ ก็แปลว่าไม่ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ฉันไม่ชอบดูทั้งรายการกีฬา และหนังสยองขวัญนะคะ Ich mag weder Sportsendungen noch Horrorfilme. สุดท้ายนะคะก็คือคำว่า nicht nur sondern auch ค่ะ แปลว่าไม่แต่เฉพาะสิ่งนี้นะคะ แต่ยังรวมถึงสิ่งนี้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันชอบดูไม่แต่เฉพาะสารคดี แต่ยังชอบดูรถแข่งด้วยนะคะ ก็พูดว่า Ich mag nicht nur Dokumentationen, sondern auch Autorennen ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ครูบีฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ